ý <laughs> tưởng nhanh nhưng của hai như. à con <laughs> nhanh กะทักไทยสบายดีพี่น้องเส้นเกาเส้นเคยพี <mel> ่น้องเอ้ยวบาสิสป็นพี่น้องเพลิงลาาพี่น้องเพลงไทยหรือว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะไม่ต้องโซกับโคกับทักไทยสบายดีมื้อนี้กะสบายดีตอนแดงแงคือเกาพี่น้องเอ้เมื้อนี้กะไม่ต้องโซกะได้ขึ้นมาให้มาทางหยามันต้นพี่น้องและกะมาเก็บกระโพดน้ำเพราะว่าอันกระโพดหรือว่าสาลีนั่นแหละพี่น้องเอ้กะแกล มามืโอนี้กามาหลายคนอยู่กัมีพ่อน้องโชคเนะาะเวาเวียวากองคำกัมาพี่น้องเอ้เสน,น้องโชคเองกัมากะบริป้าไว้น้ำย่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันย่ายเพิ่นอันเฮ็ดเวียก,ก็เลยบริป้าไว้นะก็เลยเอามาน้ำมือนนี่นะแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโชคก,กขขขัขอคกาบโคกับคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามัส้ชมซองของแม่น้องโชคเนาะมากดไลค์กดแชร์ใหก้กะขอกาบโคกับคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่น้องโชคก,กัสิไปหาเก็บอันกระโคก่อนพี่น้องเอ้ยหรือว่าซาลีนี่ยเนาะเพราะว่ายานมันค้ำมานะเดี๋ยวไปซะก่อน ซุ่มนี่ก็สิเป็นซุ่มทางยางแล้วพี่นอออ้องเอ้ยเพราะว่าอัญญาขึ้นหลายสวนของแม่น้องโศกเห็นบ่ทางขึ้นแล้วมัน,นะนก็จะนั่นนายเอาให้บวกกองค้าเพิ่นไปเอากระตาตัา้ตงกระตาปะพี่มันซุ่มนี่ก็างามเติบอยู่แต่ว่าสวนน้องโศกเพิ่นก็อยู่เถียงกับเป่าเบียให้เบาเบียเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโศกสิมาหาเก็บกระโพดซะก่อนซุ่มนี่ก็คือสิแก่บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่แก่บ่ได้คันซุ่มไหนมันเป็นแนวนี้นะอันนี้มันจนปปะโยบมาสั่นสเนาะ แก่ร้ายตื่นพี่น้องโอ้ยเมือน่าละลับเป็นกระสซว์ป้องเลยมานี่ซุ้นี่ก็แค่เบิดอ่ะอุ๊ยตักแตนมาเทียวนี่แก่ร้ายพี่น้องโอ้ยแต่ว่าบอกท่านหวดบุ่หโฮเขาซ่ำจักว่าสิเบิดก่อนกัน็ประจัก มาก็อุ่นดมึงเนี่ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแม่นงโศกสิแกให้เบิ่งมางามบนไหนมันอันนี้แม่นงโศกปลูกเองพี่น้องเอ้ยแต่ว่าให้ยงายปลูกกระสิเขียวโบคือย่ายสินบอเดี๋ยวสิแกให้เบิ่งแต่ว่าไหนมันก็จะงามไรแนวกระโพดของแม่นงโศกนี่มันจะเป็นแนวกระโพูดยิงยิงอันคล้ายๆสไลอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันจะโบเมนกระโพูดดิเขาเอิ่นสไลอยแต่ว่าเป็นแนวกระโพดงั้นแต่ว่าแนวตัวนี้เห็นคาทถาบ้าคาทถาบ้าแม่งอันนี้มันยุบซ้ำนี่นี่แม่นจะแก่โลด ค่ะแต่ว่ามันล่นมันล่นหรือว่ามันบุมีในนี่มันก็จะแก้เกินไปพี่น้องเอ้ยมันจะแข็งเมืองสิโบบบมือแม่้องโซู่กนี่นี่งามคักพี่น้องเอ้ยงามขึ้นหน้าตาบบพี่น้องแม่้องโซกระได้เพือเต้เพือเต้นพี่น้องเอ้ยผ้ากระห้องพุนกระนั่งสิตกอืมอากาศเอาเพราะว่าพุนบริโตกหลายมือหลายบ้านเนี่ย Ui, bỏ đèo ghen nhanh cứu ngắm tuyệt đối. Ừ, hoa hoa ngắm bơi. Support cà hai là. Tao a ừ, này, môi sao hát bụng đèo kèo. Tao a su kèo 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 อุ้ยตัวนี้แก้คักอนี้จนยิงเข็วแน่นายมันเดี๋ยวมาดีนายเงนมันจะแก้บวเเมือกันเลยมานกก็แก้ห้ละก๊อกกันยังคือจักสี่ยัง ยังชิคกี้พายยังเอาบอกคำบอกคำไปค้นไพ่กับตาก้อนหนึ่งมีประมาณอยู่ประมาณอันเด้อสองสี่หกแปดประมาณสิบก็ผัก ก็นี่ก็เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาใส่กระสอบมันมาขอคำเต็มที เก็บแก่รายเลยแถวนี้ก็กราบเลืองบ่ละทำดีๆแก้แก้แก้เมือนันบอกแก้ก้แก้ใส่รถเมื่อบอเรา หนึ่งแบบหลายพักหนึ่งบอกว่าให้เต็มกระสอบไปไปใส้นัองโกะกระสามพักอะไรหนี่แใ่ว่ามันเป็นพันกะร้อยเป็นพันกระโหลเด้งจักเครือจักกยังเสียนไปเมื่อละโอ้ยเกิดกาบเรืองเมื่อ โอ้ยอยักเป็นอยักหาวด้วยเานี่คุณแห่งงามเห็ดอุปุ โคกนีพีชสามผักบอกองค้ากระแบกออกไปเลยพี่น้องเอ๋แต่สอบนึงนะนี่สอบที่สองพี่น้องเอ๋ Vielen ตอนนี้กาไม่ต้องโซกอะไรเสาเด็กพี่น้องเอ้ยเก็บกระโพดกะไร้เติบกะไรประมาณสองสอบไรสองกระสอบพี่น้องเอ้ยกระโพดเมื่อวันนี้แต่ว่าอันไม่ต้องโซกว่าสิลงไปขุดอันเบิ้งกระปูหินพี่น้องเอ้ยเพราะได้เมื่อกินมล็ดกันนะแต่ว่าสิได้หรือบอกกับบอจักแหละพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวไปขุดกระปูก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามันคำตอนนี้ก็ะหอดบอลที่สีห้ากระปูหินในพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นอันเหึงหินเดี๋ยวพี่น้องโซก่บสีห้าหึงเอาแล้วกะส่วนไรที่มันเขาหูเขาก็จะขุดเบิ้ง ไ้บ่บีอนี่เขาหู้ไ้บเบีเป่เบบเขาหู้พี่น้องเอ้ยโอ้บเบีเราไล่เลกพี่น้องเอ้ยไล่แล้วตัวนึงเบงหันตัวหดดงามไงนึงู่ต้อคองโซแล้ว็ขุดอยู่ ส่วนน้องโซก็อาบน้ำถ่ายอยู่ถึงผู้พี่น้องเลยกับเบากองค้เพื้นใส่ปาดเบาเบียคือหมานคักเพิ่นเอ้ยคือตัวบักใหญ่บ้งงนี่นี่กับปูหินอุ้ยเอาไหมเอาไหมไปเด้อโอ้เบาเบียหมานคักเป่นเอ้ยใช่ปาหูพ่อต้องโซกับตัวบักใหญ่นึงเออมันอยู่ในพื้นอันพื้น ໂຕໂຕຕະວ່າກະມັນກະปูยามนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิเป็นกะปูหินได๋บ่แม่นกะปูนาได๋กะปูหินใสได้บ่เร็วๆๆพาดบ่เวียได้3ຕแล้วพอสงโชคได้ໂຕนึงบง่อยกสิงึ้งคือกันบดนี มาแต่สีขาก็ง่ายอีถ้าตสีทนนันมัน

Tô bạc ngay Bố này tô mè ăn mày à. đeo ăn mày đeo Này mày còn hiên này đeo ăn mày đeo ăn mày đeo ăn มันหนามรายมันบุธันมันลูกหนาเลยขึ้นยียบยุ่งกันนี่เอาพูดพูดหนึ่ง่เขาพูดเลยไหนก็จับเนี่ย măng ngọt này có gì kém bọc bụng này vì nó ơi bạn này mấy tên nhọt măng ngang nè bọc bụng thì kém hủa ấy

เอาเอยียงของค้าบ้าน,นี่ ส่วนผักกับกระปูกามัางโซกอะไรเรียบร้อยเดี๋ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากระปูกระไรายเติมเลยอุ้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพรรคบงป๊าตุ่งอนง่ามาเลยพี่น้องเอ,อ้ยมนเ,นยเดี๋ยวมังโซกกระสีเมื่อก่อนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบาดน,นี้เพราะว่าหยานมันค้ำนะเพราะว่าเมังโซเอารถไถมาหรือว่าอันรถอีโต๊ะอะไรพีนรน่น้องเอ้ยรถไถยหน้าหน่ะเดะมากกับเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกับเพื่อสิฮอดอีกเดี๋ยวเมังโซกกระสีเมื่อก่อนเดี๋ยวเขาเมื่อพอกันอยู่เฮือนเพในบาดนี้เนาะตอนในการเมังโซกกระหอดเฮือนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอัันนกกตทางไ อยากอะไรเติบแต่ว่ากะบ่ต้มแห้งป่นไดตอนนี้กะพอาห้องคึมๆอยู่ผลกระเทียมสิมาได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมองโศกกะสิได้หาใหอยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่ามันค่ำมันมืดได้เพื่อเดินทางมาฮอดพี่น้องเอ้ยความไก่กะจนค่ำโอเคเดี๋ยวไปหาใหอยู่เฮ็ดกินก่อนมันเดี๋ยวสอบกระโพดก่อนผนองโศกเป็นสอบกระโพดปลาตุ๊กระโพดกะได้2่อสอบพี่น้องเอ้ยโอ้ยไม่ต้องโศกสิปอกแล้วก็ต้มพี่น้องเอ้ย โอเคเทเล่ยอ่าตุกโหดสองสอบพี่น้องเอ๋ยตาบ้าสอบเนืองยิ่รุมหมดเลยโอเคเดี๋ยวปอกก่อนคัหาปอกอุ้ยนี่ตาหน ane, okay. Aa, ้ายงามๆนีหน <for> okay. right. ่องเอ๋ยปอกเต๋าชวนที่เลือกอ่ะเอาไปขายพี่น้องเอ้ยเมนูสุกอันคันท้ามชิงของที่ใดที่เฮาหาเต๋าได้ๆเขากะจะขายในก็เลยซื้อขนมให้น้องสุกหน่องเอ๋ยป้าตุ๊กยิ่งขาย นในมันจะเป็นเนื <us S 2> ้อไเห็นมันี่มันจะเอิ่นกระปวดยิ่งไหนมันจะยิ่งกันมันจะยิ่งกันพี่น้องเอ้ยระวังซีนี่กับซีนี่เขาเอิ่นสร้อยเห็นบ่้ตอกต้มก่อนต้มสักหม้อนึงนี่พี่น้องเอ้ยต้มสักเกลือเอาเกลือใส่มันจากนัวอืมอ๊ะกระปวดยิ่งกันกระปวดยิ่งกันเขาบุเคยได้ยิเกระปวดยิ่งกันบุเคยไดิเงินฟังโซ่เจ้าไปยูไซน่าน่ามีแต่น้อยงามๆมึงเไง งามขนก็หนาตาคมันโซกว่าอะไรกีนน้องเอยเอาตัวนี้สชมาบวบอานนี่ฮึผักไบง่ายใชบวบัดพักหน่อยบัดงามบัดพักไงบัดงามเลยกบวงามอสลอยเห็นมอมันจะยิงกันคือมันโซกว่าให้มันจะออกสีเขาเอินสโลอยไปน้อง แต่ว่ารสชาติจะเหนียวแล้วก็แซ่บเนียวพันธุ์ที่เป็นโซกปุงมันจะเหนียวเลยในตัวนี้ก็ค่ามาดีอดย่าทาน,นี้สิฮะตอนนี้กา่ากระโพดย์อะไรเต็มสามอโอ้ยปลานี่จะพักกำงามบึงเนี่ยอย่าเป็นโซกกับเสียอบไปต้ม ข้างมอต้มกระโพดะฟ้าล่ะกาเฮ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ยบานนี้เดี๋ยวพักออกก่อนฟ้าพักงามดีพี่น้องเอ้ยเพื่อกระปูกอ่ะปูกับอะไรบางไลายตือนพี่บอกประมาณสองสี่หกเจ็ดตัวแปตัวส่วนหมอกระโพดะไม่ต้องโซกับตะข้างฟ้าเลยโอเคเดี๋ยวสิต้มกระปูไม่ต้องโซก็สิต้มล่ะกามาป่นพี่น้องเอ้ยนี่ป่นล่ะกาลวกพักบงกินกับเดี๋ยวกระปูใส่หมอมกันโอ้ยอยากครบหลายครบในกระห้องนะแต่ใกล้ถวัดเท่านั้นแหละ Kịp cái nữa rồi, thôi bố không thể cố Nè, Đôi, lúc nó chộp chắc vào nghe nó lên Rồi lăn cả phu con, ui Khuyệt ngọt đấy, nội, xì đắng, đây, cà phu đi cà phu Ui, cà phu khúc, cà phu nội, cà phu nhây khúc, cà phu nội con Bọn này sợ ổn ngam Cắp bay đi cà ai mơ, phê ui Lăn đẹp đòi đấy nó ui như làm xây bà tốm นี่อโอเคเดี๋ยวไปขางไฟก่อนมาหนึ่เดี๋ยวอะไวางถากระปูซุกมันสู้กัสิไปอันดามพักใบก่อนเดี๋ยวปีฝักบงก่อนทานสิเอาแต่ียดมันน้องโซกิต้มเดีย๋ยวต้มแล้วก็กินกระปุ่นกระปูอ้าตัวเมนูป่นนี่เดี๋ยพี่น้องเอ้ยขึ้นเนี่ยกระตุ่นจิปลมมัอนี้ก็ะเม่นป่นกระปูกระปูกะกระปูหินพี่น้องเอ้ยไม่น้องโซกินได้กระปูหินแต่ข้นงมากระปูหน้าไม่น้องโซกินไรเนแบบกระไรแคนึ่งจัก เด็ดแล้วเดีเ๋ยวล้างก่อนป๊าตสะออนสะออนพักโปงพี่น้องเอ้อย <c oughs> แต่ว่าตุ่มกระเสะไปตุ่มกระวาดบานพักปอดสานพิดพี่น้องเอ้ยพักบนี่เน็ตตุวว่มวางน้ำเอ้เสีหมาก,ก่อน มีแต่หยดอ่อนๆเต็มหม้ออันใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่นำใส่ก่อนบั๋นนำไส้เดี๋ยกระใส่เกลือเป็นนัวดเดวกะเตรียมต้มนี่โอเคปลากระปูกับพี่น้องเอ้ยพคักล่วงล่งลวงเลยอืมมึงเนี่ยความเรือเนี่ยเต็มอยู่โอเคเดี๋ยวปรุงอันไปปรุก่อนบั๋นนี่ปรุงหม้อต้มอันกระปูเดียวกับข้างหม้อต้มพักต่อพี่น้องเอ้ย โอเคเดี okay, yeah! oh! okay. ๋ยวไปป่นเดี๋ยวทำมาพิกก่อนมาพิกกะจี้ไว้เดี๋ยวปล่อยนะพอตรงข้ามมาจี้ไปหาโอ้มันก็ไม่น้องปู่นี่พี่น้องเอ้ยป่นกระปูโอ้ป่นกระปูหีนกระสุดยอดตัวแสบเนาะเน้องคาตาบาลคนคาตาบาลาบพี่น้องเอ้ยลาบดิบขาตาบาเคยเป็นอยู่บ่เคยเห็ดบ่พี่น้องเอ้ยลาบดิบกระปูหินนี่คาตาบาลเป็นสุตบ่เคยเห็นดอกกินแต่เจ้าเบามากจังเนาะ ดนี่ก็ไม่น่าปนนี่จะเป็นน้องเอ้ยปนกระปูปนกระปูหีนี่เป็นปนกีนรอถ้าข้าจาว่าลาบเอาเลยลาบเอาก็เป็นพี่น้องเอ้ยว่าลาบดิฟนี่เออลาบดิฟนังโซกันเคยแต่นิ้นข้าจ้าว่าแต่ปูว่าลาบเป็นบ่โอเคเดี๋ยวกระปูใส่กันนีี่่กระปูโอ้มู้งดงามแบบไงเดี๋ยวงามมันเอาไปนังโซโอ้มันขนาดมัน,นี่

พูเห็นี่อเตามเลยโอเคเดี๋ยวุ่งกอนเลยเอาปูวสัก่ากเนะโซ่เต็มซอยไปนี่เต็มเลยเต็มโคกเลยบ จะทำการปุงน้งวงใส่นองเป็นตนใส่เกลือยังอกคนจใส่กะอันดับท่ใส่กะก็จะน้อยห น้องเอาสิบ่คนเหนียวนะคะสิเอาน้ําใส่จักน้องน้ําปกที่เตรียมไว้เป็ดอุจุเนาะพี่น้องเอ้ยเป็ดคนปลาเดีน ตอนนี้กะพักก็คือสิเปื่อยเลยครูเอ้ยส่วนปนกะปูกะตกักบ่อยเลยเดี๋ยวปรุงก่นอนเดี๋ยวตักต้มพักก่อนนี่พี่น้องกับข้าวแดงไม่ต้องซุกมันมีนกะอันได้อันต้มพักบุงไหมต้มพักบุงเลยกะปนกะปูปนกะปูหินพี่น้องเอ้ยนี่ปนกะปูหินตัวนี้กะจะเป็นต้มพักบุงแต่ว่าอัน ส่วนกระโพดกรบโปงท่านเป็นซูกพี่น้อยโอเคเดี๋ยวเ้าสิร้องไปกินข้าวก่อนมาเลยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงน้ำเม่นโซกมานิกาไร่ป่นกระปูพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวแดงน้ำกันมาไหมจำต้นกระปูอืมหากระโงกระต้มเปื่อยคขาดเลยอืมกระโปงบ้านบ้าน Si Oon แตตอนนี้กะแม่น้องโซกก็คิดเขากินน้ําเรียบร้อยแล้วกะคิดนี่กะขอปิดไว้เพียงสํานี้เนาะพี่น้องเนาะคิดว่าเฮาจองพกันใหม่แต่ว่าผู้ใที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโซกเด้อพี่น้องเด้อเป็นกําลังใจในการได้คลิปต่อไปแน่แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้อค่กดติดตามให้แม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อ